พมจ.สุราษฎร์ธานีเอาจริงยื่นใช้คำสั่งศาลขั้นเด็ดขาดในการเข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องอาจารย์น้องไนท์เนื่องจากพ่อแม่ขัดขวางและไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ ฮ่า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 ถูกใจยังเลยคำนี้ไม่วันนี้อ้อคุยกับพม.แล้วนะคะ อ้อก็แนะนำไปว่าพี่ลองทำแบบนี้แบบนี้ดูนะเชื่อหนูและทุกอย่างจะเข้าสเต็ปที่พี่ต้องการ ก็จริง ให้แม่เขาแวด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 ออกมาเลยค่ะในไลฟ์สดนะ อ้อบอกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้นะคะหลักฐานทุกอย่างมันมาจากทางเขาทั้งหมด ไม่ได้มาจากเรา เราไม่ได้ไปสร้างสตอรี่ให้เขาทุกอย่างมาจากแม่และพ่อและทีมแอดมิน วันนี้เองศาลก็จะเห็นด้วยพฤติการของเขาในไลฟ์สดของเขาเองทั้งหมด ถ้าฉันเป็นเจ้าหน้าที่เหรอ ฉันไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ก็ได้ ฉันคงหยุมหัวไปแล้ว เจ้าหน้าที่รัฐเขามีความอดทนมากกว่าเราอันนี้ชื่นชมในมุมของเจ้าหน้าที่รัฐ เรื่องมันอาจจะเงียบไปตั้ง5 เดือนนะคะประชาชนเขาก็เลยเฮ้ย ทำไมไม่เห็นทำอะไร ทำไมยังปล่อยให้เขากลับมาทำแบบเดิมหนักกว่าเดิมอีก แล้วอ้อเชื่อว่าเรื่องนี้ถ้าเขาฟ้องเราอ้อเชื่อว่าศาลจะเห็นในสิ่งที่เราทำว่าเราไม่ได้มีความประสงค์ร้ายต่อเด็กเลยและไม่ได้ต้องการให้พ่อแม่หรือเขาอับอายหรือเสียชื่อแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจากเขาเองทั้งหมด ไม่ได้มาจากเรา อย่านะ ด้อมม่วงแกงูเขียวอย่าหลงเข้ามาตอนนี้นะคะคุณอาจจะโดนกระชากวิญญาณออกไปตอนนี้เลยก็ได้อย่าหลงเข้ามาตอนนี้นะคะ เรื่องนี้ต่อให้ข่าวจะเงียบไปอีก 3-4 วันอ้อไม่สนใจ วันนี้อ้อขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกช่องแต่เรื่องนี้ยังจะดำเนินไปเรื่อยๆยังจะตรวจสอบเอาให้สุดไม่ได้จบแค่นี้ค่ะ
หมูลวก
ตราบใดที่คุณยังไม่หยุดยังเหลือเรื่องภาษีอีกนะ เดี๋ยวเราจะแจ้งไปที่สรรพากร เพราะเรามีผู้เสียหายและผู้เสียหายสามารถนะคะยื่นเรื่องไปที่สรรพากรตรวจสอบครอบครัวนี้ได้เหมือนกันค่ะ
น้องอิงเก็บผ้าหน่อย
อย่าล้อเล่นกับระบบ
แม่จะเอา กราฟิก
ทำหรือยัง
จะเอาเหรอ ก็ไม่ต้องเอาเงินทอนคืนไง
พรุ่งนี้อ้อมีออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิช่วงบ่ายนะคะของเคลียร์ชัดๆจะเป็นอีกวันหนึ่งเขาโทรมาแจ้งแล้ว ไม่ใช่พรุ่งนี้โอ้เหนื่อยเหมือนกันคนละวันเถอะ
เอาเคลียร์ชัดๆวันไหนอ่ะ
<laughs> วันพุธ
พุธแต่ว่าพรุ่งนี้ภาคภูมิ
พรุ่งนี้ของภาคภูมิไทยรัฐนะคะ
เปิดปากกับภาคภูมิ
อ๋อ
จริงๆเขาอยากให้สื่อทุกช่องอ้อไม่ได้อยากออกรายการแล้วได้ตังค์เหมือนแม่บอกนะอ้ออยากให้สื่อทุกช่อง เอาอ้อหรือเอาใครก็ได้ที่ทำเรื่องนี้ไปพูดเรื่องนี้กระพือเยอะๆค่ะแล้วก็จะจี้จี้จี้ตรวจสอบในสิ่งที่ทุกอย่าง นะที่แม่ต้องการ พรุ่งนี้ออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิกับพี่อุ๋ยนะคะไทยรัฐแล้วก็วันพุธเป็นเคลียร์ชัดๆค่ะ ส่วนอีกที่เหลือยังไม่ว่าง ยังไม่รู้แต่ก็เดี๋ยวหลังจากนี้อ้อจะลงพื้นที่นะคะเพราะตอนนี้มีเคสเข้ามาเยอะมากซึ่งต้องขออภัยด้วยหลายๆเคสที่อ้อบอกว่าเดี๋ยวอ้อจะติดต่อไปเพราะว่าอ้อยังไม่หายดีจากเรื่องซี่โครงคืออ้อออกรายการได้เพราะอ้อไม่ได้เดินลุยงานอันนี้ได้แต่ถ้าลงพื้นที่ลุยงานเนี่ย มันจะมีผลกับแผลผ่าตัดซี่โครงแต่หลังจากนี้อ้อเสร็จภารกิจ อีลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยนะคะแต่อ้อก็จะตามต่อหลังบ้านกับทนายอนันต์ชัยต่อไปนะคะเดี๋ยวต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลสุราษฎร์ไปแน่นอนได้ไปแน่ๆสุราษฎร์นะคะแล้วก็เดี๋ยวก็จะลงพื้นที่ช่วยเหลือเด็กตอนนี้เด็กมีการถูกทำร้ายร่างกายเยอะมากเดี๋ยวอ้อต้องดูอีก เป็นมนุษย์อยู่ดีๆไม่ชอบ จะไปเป็นควาย เคลียร์ชัดๆช่อง Workpoint พรุ่งนี้ไทยรัฐ เปิดปากกับภาคภูมิ 3:30 มั้ง เคลียร์ชัดๆวันพุธ บ่ายโมงค่ะ ให้มันฟ้องสื่อให้มันฟ้องให้หมด ไปฟ้องศาลตายายด้วย ไปฟ้องศาลตายาย ศาลเจ้าด้วยไหม มึงไปไหมศาลไคฟงมึงไปไหม ศาลจีนไหม มึงมาไหมซอยเสือใหญ่มึงมาไหมไปเดี๋ยวกูพาไปฟ้องอีกเอาให้สุด มันไม่ได้เชิญพม.ลงเองค่ะ ดิฉันคือเจ้ากรรมนายเวรของพวกคุณนั่นแหละค่ะ
คงไปครับเป็นไฟส่งครับ
เนาะ อยากกวดน้ำให้กวดมานะคะ
โบ๊เลยเนาะ
ชลิดาพลมาศกวดมาเลยค่ะ
โบ๊เท่านั้น
กวดมาเลย ไม่สะเทือนหรอกด่ากูน่ะ ถ้าสะเทือนนะสู้กับพวกมึงไม่ได้
มึงจงฟัง
มึงบ้ามึงว่ามึงบ้าใช่ไหมกูบ้ากว่าค่ะ ถ้าเจอคนอย่างพวกนี้เราไม่ใช่คนดี 100% ต้องบอกแล้วแต่เราก็ไม่ได้เลวทั้งหมด นะคะต้องเหลือส่วนที่เลวไว้สู้กับมันบ้าง วันนี้เขาไลฟ์สดตั้งแต่เที่ยงค่ะเขาไลฟ์คู่ขนานกับเราในขณะที่ออกรายการ อ๋อนั่งกันทั้งทีมแหละทนายนั่งกันหมดละค่ะ หวานเอาที่ชาร์จสำรองมาให้แม่ดิ ไลฟ์แก้เขินไง เขาไลฟ์แก้เขินวันนี้เขาจะไลฟ์อีกไหมอะ
น้องอิงเก็บผ้าให้พี่พี่จะตากผ้า
จะไลฟ์อีกไหมคะ แอดมิน นารีสวรรค์โดนนะคะเป็นผู้ต้องหาที่เท่าไหร่หน้าไหนดูซิดูซิ นารีสวรรค์น้องคนสวยของพี่อ้อ โอ้ผู้ต้องหาที่4ที่5เลยนะจ๊ะ เขาไม่ใช่น้องสาวฉัน สวยขึ้นแบบมีพลัง ขอบคุณนะคะ ไปศัลยกรรมจ้ะ <laughs> มันบอกว่าดิฉันหน้าเหมือนมนุษย์ต่างดาวถ้ากูเป็นมนุษย์ต่างดาวแม่ของสาวกมึงแม่งก็ กูไม่อยากจะพูดเลยเดี๋ยวจะว่ากูบูลลี่อีก จะพูดอะไรไม่ดูเบ้าหน้าแม่สาวกมึงเลย มึงติกูเนี่ยเป็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ย เมื่อก่อนเป็นสาวเขาก็เป็นร่างทรงแหละ พอแก่เขาหน่อย สภาพนี้เขาก็ไม่อยากให้เป็นร่างทรงแล้วค่ะ หนี เขาหนีไปเลยเขาไม่เอาร่างนี้ เพื่อนบ้านเขาพูดมาว่าเมื่อก่อนสมัยเป็นสาวนะเขาตื้อต่างว่าเขาเหมือนร่างทรงมีคนมาประทับเขาเป็นร่างประทับ พอเฒ่ามาผัดไปแหละ ประทับไม่ไหวไม่เอาร่างนี้ค่ะเปลี่ยนร่าง เรียวลูกมาหากินแทนหรือเปล่า คือพฤติกรรมเขาวันนี้เนี่ยอ้อว่ามันดีนะที่เขาไลฟ์สดแล้วมีเจ้าหน้าที่พม.ลงไปมันทำให้เห็นเลยว่าแม่นี่แหละ ตะกะแย่ๆที่ทำให้ลูกเป็นแบบนี้แม่ทั้งหมด แล้วก็ยังมีสาวกใครนะ อีอะไรนะ อะไรนะแอดมินอะไรอะทำเป็นพูดจาดีเราต้องใช้กฎหมายไม่ใช่หรอคะนี่เป็นข้าราชการมาเนี่ยเรา จีบปากจีบคอ เราต้องทำตามกฎหมายเขาทำตามกฎหมายค่ะมึงพวกมึงแหละไม่ทำตามกฎหมายอย่างโง่ เหมือนพี่หนุ่มบอกนะมึงวางย่าลงก่อนมึงวางย่าลงก่อน เราต้องทำตามกฎหมายนะคะ เราจะบุกเข้ามาอย่างนี้ไม่ได้ มีแต่ทุกคนรังแกน้องพวกเราทำถูกต้องทุกอย่าง ป.โทได้เท่านี้เหรอ คำว่าคนเรียนปริญญาโทหรือเป็นด็อกเตอร์มันไม่ได้ฉลาดทุกเรื่องนะเอาบอกก่อน ใช่ว่าจะโง่ไม่เป็นไง จบปริญญาโทแต่โง่ให้เขาเอาอะไรมาคล้องจมูกจูงเป็นควายขนาดนั้นนะ จะให้ย้ำขนาดไหนครับว่าควายอ่ะ กูสงสารควายแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่แรงมาได้หรอกค่ะ พี่อ้อไม่ได้แรงกับคนทุกคนนะเวลาไปทำเคสเราเจอเคสไหนที่ผู้ปกครองให้ความร่วมมือเราก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยทุกอย่างเราจะเข้าไปเอากฎหมายไปพูดก่อนนะคะให้เจ้าหน้าที่เป็นคนจัดการนั่นนี่นู่นแต่ถ้าเคสไหนที่พ่อแม่แม่งประสาทแดกอย่างนี้มึงก็เจอกูประสาทแดกกลับค่ะ เธอประสาทใช่ไหม ฉันประสาทกว่าค่ะ ไม่งั้นเอาเธอไม่อยู่ อะไรของเขา ต้องใช้ยาแรงกับบุคคลบางคนค่ะ ต้องใช้ยาแรงค่ะ เตอปากเบี้ยว ไม่เอา
เฮ้เบี้ยวอยู่แล้ว
หวานทำให้หน่อยปากมันเบี้ยว
ทำอะไร ทำอะไร
ไปแคปใหม่เดี๋ยวนี้ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ลูกแคปรูปมาแล้วปากกูเบี้ยวเดี๋ยวเขาจะว่ากูเป็นนกแสกเข้าสิงแล้ว ไม่เอาปากมันเบี้ยว แล้วก็สิว่าเสื้อจิ๊ดใส่ซะละปากเบี้ยวก็ได้
I just wanna
ไปแคปวิดีโอมากำลังพูดปากมันก็เบี้ยวเดี๋ยวเขาก็ว่าเห็นไหมพลังของอาจารย์น้องทำให้มันปากเบี้ยว จ้า
อืม ใส่สูททำไมอะ
เมื่อวานก็คิดกันนะเอ๊ะวันนี้จะใส่ชุดอะไรไปดีนะ ใส่สูทดีกว่า ดูภูมิฐานดิ ชุดอ้อมีเยอะค่ะตอนนี้แฟชั่นเป็นหนึ่งเยอะมากเดี๋ยวกำลังจะทำคอลเลกชันใหม่ออกมาใส่อีกแล้ว ไม่ใช่เราสายสตรอง วันนี้ไม่ได้เอาคาดผมไปอ้อจริงจังหน่อยไม่อยากเล่นเยอะ โอ้ย ชูสูตรฉันตัดมาแพงจะมาให้ใส่คาดผมเป็นพีนกแสกไม่อยากใส่เนาะเสียภาพลักษณ์ เอาแค่ในไลฟ์สดพอ ไม่เหมาะกับสูตรฉัน เข้าใจไหม คดีเด็กๆทักมาเลยจ้าทักไปที่แอปฟ้าเป็นหนึ่งนะไปกดติดตามแอปฟ้าเป็นหนึ่งด้วย สูตรฉันตัดมาแพงฉันไปเอาที่คาดผมแม่นกแสกมาใส่ก็ไม่ไหวหรอกจ้าเลี่ยงสักงานหนึ่ง
หอมไหม
นะเอาไปอุ่น นกแสกแถวอีสานเขาเรียกว่านกผีค่ะ คุณเข้าใจไหม
เออ
ที่เขาเรียกนกแสกนกแสกคือมันเป็นนกผีอ่ะที่คนอีสานเขาเรียกว่านกอัปมงคล อ้อไม่ได้ว่าเขานะอ้อแค่บอกว่านกแสกเฉยๆ เอาพม.เจอแบบนี้ทำยังไงพม.เขาต้องใช้อำนาจศาลจัดการนะจ้าเอาบอกแล้วไงว่าขอบคุณพม.มากนะคะวันนี้ที่ นี่แหละในสิ่งที่อ้อต้องการมากๆในการดำเนินการเรื่องนี้ก่อนเลย ส่วนคดีความอื่นๆเนี่ยนะคะไม่ต้องห่วงค่ะคุณแม่คุณพ่อทนายแอดมินรอรับแบบฉ่ำๆ23 กรรมนะคะวันนี้ ต่างกรรมต่างวาระนะจ๊ะ แม่เขาจะเถียงให้เถียงไปจ้ะ ไปเถียงผู้พิพากษาสิเดี๋ยวจะโดนนะคะคุณแม่ ใครที่ว่าเก่งๆขึ้นศาลไปนี่เงียบกิ๊บ แล้วเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นกระแสสังคมที่ ตำรวจหรือหน่วยงานที่ส่วนของต้องรีบทำแล้วนะคะ วันนี้เราไปแจ้งความนะจ๊ะ ร้องทุกข์กล่าวโทษมีผู้เสียหายค่ะใครที่เป็นผู้เสียหายกับเรื่องนี้ทักมาได้เลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันฟ้อง คุณจะเชื่อใครระหว่างทนายอนันต์ชัยกับอีทนายทรราชคุณจะเชื่อใคร23 กรรม หลงผิดกันมากค่ะ ตอนนี้ตั้งสติซะนะ ตั้งสติซะ อ๋อไม่ได้มีความรู้ด้านกฎหมายอะไรขนาดนั้นด้านศาสนาเราแค่รู้สึกว่าเราเป็นชาวพุทธ แต่คุณควรกลัวทนายอนันต์ชัยไว้หน่อย นะคะควรกลัวมูลนิธิกองทัพธรรมไว้หน่อย วันนี้มูลนิธิกองทัพธรรมแบบอลังมากฟิวเจอร์บอร์ดแบบอลังมาก เป็นแบบ พี่เปียกสุดยอดอะ พี่เปียกสุดยอดมาก พี่เปียกติดตามพวกมันตั้งแต่ย้อนไปตั้งแต่ตอน464เรื่องราวมันเยอะมากที่มันลง story นะคะแต่พี่เปียกสรุปได้ภายใน50 นาที นี่คือทนายที่เก่ง นี่เนี่ยเขาถึงบอกว่าเขาเกิดก่อนมึง เขามีความรู้ มากกว่ามึง แต่มึงเป็นทนายเด็กละปากพล่อย น้องรู้ไหมคะแม่ว่าศาลจะออกคำสั่งยังไง น้องรู้ไหมคะ น้องรู้อีกไหม น้องรู้น้องรู้น้องบอกว่า น้องรู้ อ้อพูดในรายการช่วงหนึ่งนะคะว่า น้องเคยแม่เคยบอกว่าน้องเนี่ยมาบอกแม่ว่า น้องเคยไป นรก เป็นเพื่อนกับท่านยม เป็นเพื่อนกับท่านยม
เออ
ถ้าเที่ยวเนี้ย จะไปอีก ฝากพ่อแม่แอดมินไปด้วยค่ะ อย่าเอาขึ้นมานี่คือเมืองมนุษย์ มึงลงไปเลย นะมึงลงไปเลย ให้ลูกพาลงไปเลย ไม่ต้องขึ้นมา รู้จักทุกชั้นขนาดนั้นก็ ไปลงไปกำลัง
ก็ปากเบี้ยวทุกรูปอ่ะ
อันนี้ไม่เบี้ยวหยุดพูด มึงกับแคบแต่ลูกกูปากเบี้ยวมาเนาะบักอันนี้
ก็รูปเดียวกับโหนะอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
กดสเปนกดสเปน
ฉัน กำลัง ให้ลูกฉันกำลังทำรูปให้อยู่ มึงกับแคปตอนกูกำลังว้าวมันกับปากเบี้ยวตัว ช็อตแม่ตลอด กำลังพูดไง แล้วคนก็จะบอกว่าเห็นไหมเป็นเพราะฤทธิ์ของอาจารย์น้องทำให้อีนางต้นทุเรียนปากเบี้ยว ตบปากมึงค่ะกูพูด อยู่ปากกูไม่ได้เบี้ยว ขออภัยนะคะ ที่อาจจะพูดจาไม่น่ารัก ให้ทุกคนพอใจได้ นะจ๊ะ เหนื่อยไม่เคยยืนแถลงข่าวนานเป็นชั่วโมงขนาดนี้มาก่อนเธอรู้ไหม ฉันยืนอยู่นี่แบบเหงื่อไหลปัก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 ไหลแบบ ร้อนไม่มีแดดแต่ร้อนมากคือยืนเป็นชั่วโมงแล้วใส่ส้นสูงแต่ไม่เป็นไรเราไหวอยู่เราไหวอยู่ เป็นตัวของเราดีที่สุดค่ะอ้อถึงบอกว่าอย่ามามองว่าอ้อจะพูดจาแบบไหนคุณมองที่ผล คุณมองที่งานที่อ้อทำดีกว่านะคะปลายทางแล้วอ้อช่วยอะไรอ้อทำอะไรมากกว่า จุดจบของแก๊งนี้เหรอคะถ้าไม่หยุดก็คุกอะค่ะ คุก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  ดีใจนะ ดีใจหลายๆอย่างที่ เธอรู้ไหมตอนที่เราเดินมาเป็นแบบกลุ่มใหญ่ๆอ่ะ โอ้โหมันมีพลังมาก มันมีพลังมาก แล้วอ้อได้ร่วมงานกับ คนระดับประเทศหลายๆคนน่ะมันเป็นเกียรติกับเรามาก เราเป็นกลุ่มเพียงกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งที่อยากขับเคลื่อนให้สังคมมันดีขึ้น ที่อยากขับเคลื่อนความถูกต้องของกฎหมายที่อยากขับเคลื่อนให้ประชาชนเข้าถึงสวัสดิการของรัฐ เราเป็นแค่กลุ่มเล็กๆแต่เราได้ร่วมงานกับคนระดับประเทศอ้อภูมิใจนะคะ ใครจะว่าอ้อยังไงอ้อไม่สนใจค่ะ อ้อมองคำชมอ้อมากกว่า ตักเตือนตำหนิได้ค่ะแต่ถ้ามึงด่ากูกูก็ด่ากลับ แค่นั้นเอง คุณแนะนำเราได้ค่ะเราจะทำตามไหมอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ถูกไหม โรงเรียนเปิดทำยังไงนี่แหละ คุณรู้ไหมว่ามันไม่ได้แค่ คือเรื่องของน้องเนี่ยจะติดตัวจะติดโซเชียลไปจนน้องโต แล้ววันที่น้องโตน้องต้องไปทำงานน้องจะโดนเพื่อนล้อไหมน้องจะโดนอะไรอีกมากมายไหมนี่คือผลพวงจากการกระทำของแม่ไงคะ น้องได้เรียนไหมเหรออ้อไม่รู้อาจจะเรียนแต่ไม่เต็มวันมั้งอ้อก็เห็นไปทัวร์ตลอดถูกไหม เรื่องนี้จะติดตัวน้องจนโตอะค่ะเพราะมันก็จะอยู่ในโซเชียลมีเดีย แล้วถ้าวันหนึ่งที่เขาต้องไปทำงานไปเจอเพื่อนในสังคมคุณห้ามไม่ได้นะเรื่องการบูลลี่คุณห้ามไม่ได้ ห้ามไม่ได้เลยค่ะ เรื่องพวกนี้ห้ามไม่ได้จริงๆ วันนี้ในรายการโหนอ้อไม่ค่อยได้พูดเยอะหรอกเพราะว่าคนเยอะมากแล้วก็มีแต่คนมีความรู้คืออ้อนั่งฟังได้แบบโอ้โห ไม่ต้องไปนั่งเชื่อมจิตหรอกค่ะนั่งฟังแค่นี้แม่งก็ได้ความรู้มากๆขนาดคนที่เขามีความรู้จริงๆเขายังไม่กล้ามาเผยแผ่แบบพวกมึงเลย ส่งไปเรียนนอกเหรอคะ ถ้าส่งลูกออกไปจากพ่อจากแม่ก็ดีนะเอาไปเรียนนอกไปเลย โอ้แต่ก็ไม่อ่ะ เขาก็จะบอกว่า อ๋ออายุ20ลูกเขาก็จะ กลับขึ้นไปข้างบนแล้ว น้องแค่ไปกระทบสื่อใหญ่เท่านั้นเอง ไม่หรอก ไม่ใช่น้องอะค่ะ พ่อแม่ต่างหากเล่นใหญ่ พ่อแม่ต่างหากที่เล่นใหญ่ อีซอเปิดประเด็นเรื่องวุฒิอะไรอะการศึกษาของคุณพ่อ อ๋อ จริงเหรอ วุฒิอะไรเอ่ย ยังไม่ได้ดู ถ้าคุณแม่ยังไม่หยุด มันจะไม่เหลือ คำว่าให้โอกาสอีกแล้วนะ ถ้าคุณแม่ยังไม่หยุดมันจะไม่เหลือคำว่าให้โอกาสอีกแล้ว แล้ววันนี้คุณเอาลูกคุณมานั่งเนี่ยเด็กก็พูดชอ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 ด ศาลสั่งต้องหยุดค่ะ เขาบอกว่าอะไรนะ เขาบอกว่าจะตรวจสอบมูลนิธิเป็นหนึ่งรีบมาจ้ารีบมาตรวจสอบมูลนิธิเป็นหนึ่งเลยนะจ๊ะยินดีพร้อมให้บริการ ฟ้าวมาค่ะฟ้าวมา รีบมานะจ๊ะ